เหตุการณ์นะคะที่หญิงสาวคนหนึ่งนะคะมีการถ่ายคลิปวิดีโอ หลังจากที่มีชายอายุประมาณ 40 ปีค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งระห่ำไปเกาะท้ายรถบรรทุกนะคะที่กำลังขับด้วยความเร็วโชคดีนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่เธอบอกว่านำมาเผยแพร่เพราะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์และบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำค่ะ ซึ่งจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าบอสมิงงสแน็คแจ็คได้มีการโพสต์คลิปชายคนหนึ่งที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ใช้มือเกาะท้ายรถบรรทุก10 ล้อขณะวิ่งไปบนถนนอย่างน่าหวาดเสียวค่ะระบุข้อความคลิปนี้เกิดขึ้นจริงถนนปัตตานีนราธิวาสฝากเตือนด้วยพ่อใครลุงใครญาติใครฝากเตือนด้วยทำแบบนี้อันตรายมากไปจับท้ายรถ10 ล้อแบบนี้ ซึ่งเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากหญิงสาวคนหนึ่งค่ะที่อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสแต่ว่ามาทำงานที่หาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ได้ค่ะโดยหญิงสาวคนนี้ก็คือนางสาวนูระนัทมีนาหะมะค่ะเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบนถนนเส้นทางรอยต่อระหว่างปัตตานีกับนราธิวาสแถวแถวหมู่บ้านกะเยาะมาตีในอำเภอบาเจาะค่ะ โดยทีแรกเห็นชายคนนี้นะคะซึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งมาสักพักปรากฏว่ามีการชะลอรถค่ะตัวเองจึงแซงไปแต่ว่าสังเกตเห็นจากกระจกหลังนะคะเห็นชายคนนี้เนี่ยขับรถด้วยความเร็วแล้วก็มีรถบรรทุกอีกคันขับตามมาก็ยังคิดว่าจะทำอะไรแล้วก็พอรถบรรทุกคันนี้แซงรถตัวเองมาโอ้โหเห็นเลยค่ะว่าชายคนนี้พยายามจะยื่นมือไปจับกับท้ายรถบรรทุกแล้วก็พยายามจะอยู่พักใหญ่จนสามารถจับท้ายรถบรรทุกเอาไว้ได้แล้วก็ดับเครื่องค่ะให้รถบรรทุกเนี่ยลากไปซึ่งความเร็วเธอบอกว่าคาดว่าความเร็วของรถบรรทุกคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเสี่ยงและอันตรายมากๆค่ะหากรถบรรทุกเบรกนะคะหรือว่าเกิดพลาดก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุและก็ความเสียหายขึ้นแน่นอนค่ะเธอจึงตัดสินใจใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ค่ะเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับชายคนนี้และรถของตนจะได้มีภาพไว้เป็นหลักฐานโดยชายคนนี้นะคะเพราะว่าเกาะรถบรรทุกไปประมาณ 3-4 กิโลเมตรค่ะจนถึงด่านตรวจนะคะจึงได้ยอมปล่อยมือแต่รถก็มีการเซเซนะคะแต่ตัวเองบอกว่าโล่งใจค่ะที่พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆจากการเกาะท้ายรถบรรทุกแบบนี้ค่ะ